อ่าครับก็ขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมนะฮะอย่างเป็นทางการครับ หนีร้อนครับวันนี้ครับมาในชุดขาวนะฮะเจอกับกลางซอยครับแหมกลางซอยนี้ ใส่เอี้ยมสีชมพูนะฮะ
หวานแหววเลยครับ
แหมเห็นสีชมพูแล้วจะกิน สลิมกับขนมชั้นขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
นึกถึงของหวานเลยครับ
แต่ฝีเท้าไม่หวานด้วยแล้วฮะ
สนุกครับคู่นี้สูสีเลยครับ
เปิดเกมมานี่เป็นกลางซอยครับจะได้เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะฮะ ก็ ค่อนข้าง ฟูลทีมพอสมควรนะฮะทางด้านของ กลางซอยครับ นำทีมเลยเจ้าณนะฮะแล้วก็ทางด้านของเบิกแล้วครับประจำการเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าฮะทางด้านของเบิกครับ ส่วนนี้ร้อนครับวันนี้ครับ
เก่งประจำทีมเลยครับเดี๋ยวอ๋อต้องรอ ผู้รักษาประตูครับ ใส่เสื้อเกมมาว่า เสื้อมันสีค่อนข้างใกล้เคียงกับนักเตะครับ
ส่วนนี้ร้อนก็นำทีมโดยดาวซันโวแล้วฮะทางด้านของเจ้าเคนแล้วฮะแหมวันนี้ครับ อยู่ประจำการเป็น แนวรับนะฮะวิงแบ็กฝั่งขวาครับ
อ๋อเกมเริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ด้านกลางซอยเนี่ยเขาครองบอลก่อนครับ
ใช่ครับตรงกลางที่ทางด้านของหนุ่มนะฮะเป็น playmaker ประจำทีมนะให้กับกลางซอยครับ ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ ด้านขวาวันนี้เป็นทางด้านของออฟนะฮะ ตรงกลางครับตั้งที่ทางด้านของหนุ่มฮะ ข้างหน้าครับเบิร์ก เคนก็ดันตามขึ้นมาครับ ค่อยๆเส้นแล้วกลางซอยครับ ผลงานก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับด้านขวาครับทางด้านของน้านะฮะแต่ยืนประจำการเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาครับ จังหวะนี้ครับกลางซอยหลุดมาครับทางด้านของเจ้าท็อปไหลมาตรงกลางแม่ยังไม่ผ่านฮะหนุ่ม มาที่ขุนเดชครับ เบิกจะแหวกลูกนี้ ยังไม่ผ่านครับ เป็นบอลของนี้ร้อยครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเคนแหมแก้ไขมาสวยครับอยู่ที่เจ้าอ้ำนะฮะวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับยกให้เขาเลยฮะ แหมเจ้าเคนนะสตาร์ทมานี่อยู่แนวแดนหลังนะฮะ
ให้
คอยจ่ายบอลยาวแล้วครับ
ด้านลักเนี่ยไปยืนเดินหน้าหน้าเนี่ยครับก็เป็นตัวพักบอลครับ โอ้วันนี้ออกมาแปลกๆหน่อยนะด้านหนีร้อน จังหวะนี้นี่ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ
แต่จังหวะสุดท้ายครับน่าจะโดนผู้เล่นของนิวร้อนครับออกไปนะฮะ หมายเลขแปดนี่น่าเป็นทางด้านของเจ้าเอ็มหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเช็ครายชื่อสักครู่นะฮะ แต่ไฟเซตขึ้นมาครับกลางซอยครับ กระชากมาด้านซ้ายตัดเข้าตรงกลางลูกนี้ครับ ถือมาที่ออฟ แล้วยิงไกลแม่ยังติดบล็อกนะฮะ แม่เจ้าออฟนี่เป็นคนที่ยิงไกลดีอยู่แล้วครับแมตช์ที่แล้วก็ ทำประตูให้กับทีมได้ครับ อย่างนี้เป็นลูกทุ่มนะฮะของ กลางซอยครับอยู่ที่ด้านของเดชแล้วฮะ เป็นสั้นมาครับหนุ่ม ผู้ตัดสินให้เล่นบอลทุ่มของกลางซอยอีกทีครับริมเส้นด้านซ้ายครับ ฝึกตั้งกันใหม่ฮะ เล่นสั้นๆมาครับ กลางซอยครับหนุ่ม จ่ายลูกนี้ก็ย้อนหลังทางด้านของขุนเดชแล้วฮะเสียผู้กลางซอยครับเคน เป็นสั้นครับแหมวันนี้ครับ นี่รอนิดได้ทางด้านของอ้าวครับลูกนี้แม่เกือบไปแล้วครับ ผู้รักษาประตูครับปล่อยดูว่าจะออกครับชนเสาเฉยเลยฮะทางด้านของเจ้าเคนครับเปิดยัดเข้าไปเมื่อสักครู่ครับ กลางซอยยังเก็บได้ครับนะจะพลิกเลยลูกนี้แม่ถึงบอลเลยครับอ้ำ แบงค์ไหลมาตรงกลางครับได้เจ้ารักแล้วฮะมายืนเป็น playmaker ตรงกลางครับเจ้ารักหลุดมาด้านซ้ายครับ มองด้านในแล้วแม่ยังเซฟออกมาได้ครับ แม่ ลึกจังหวะนี้ได้ลุ้นเลยฮะกลางซอยครับ แบงค์ปั๊มกับ น้า ปล่อยได้เปรียบครับอยู่ที่เบิร์ก ขึ้นเกมยังไม่ได้ครับโดนลุมสองครับเสียบอลมาอ้ำเล่นสั้นๆกับแบงค์แล้วข้างหน้าครับเจ้ารักหมายเลขสิบสองครับแต่งเข้าขวาแล้วล้มตัวยิงลูกนี้โอ้โหต้อง super save แล้วครับปัดทิ้งข้ามคานออกไปเลยครับแม่เปิดเกมมาเป็นหนีร้อนครับมีโอกาสก่อนเลยฮะ จากเจ้ารักเมื่อสักครู่ครับมิดฟิลด์ตัวเก๋าเกมนะฮะแต่ได้เป็นลูกเตะครับของหนีร้อนครับ
เปิดยัดเข้าไปตรงกลางลูกนี้ยังติดบอลครับและได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับ เล่นกันสั้นๆนะครับลัก ชิปไปตรงกลางนี้ก็เข้ามือผู้สาวตัวครับแล้วจะพยายามจะเล่นเร็วลูกนี้โอ้โหเกือบโดนดักได้ครับ ต้องแก้ไขครับแล้วผู้ตัดสินเป่าให้เป็นฟาวล์ครับแม่ยกเท้าสูงครับลูกนี้ บอลอยู่ทางด้านเจ้านะครับ แล้วบอกไม้โบกมือบอกให้เพื่อนวิ่งไปลูกนี้เอายังได้ทีครับมาด้านซ้าย แล้วไปแล้วตัดเข้ากลางยัง จับบอลไม่ดีครับ จังหวะสองยิงไปโอ้โหต้นกล้วยครับ ลูกนี้หลุดกรอบเยอะครับ
ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ หนีร้อนครับแม่เจ้ารักวันนี้ครับลงมาต่ำแล้วฮะแม่สลับตำแหน่งกับเจ้าเคนนะศูนย์หน้าตัวเป้าครับไปประจำการในแดนหน้าเลยฮะเปิดลูกนี้ก็แรงเกินไปครับเป้าหมายก็อยู่ที่ทางด้านของเคนแล้วฮะ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของกลางซอยนะฮะ เปิดสั้นๆมาครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าหน้าครับ ด้านขวามีเติมยังไม่จ่ายครับเจ้านะจะหลบสองหลบมาได้ครับดีทางด้านขวาฮะทางด้านของออฟขึ้นเติมมาเปิดลูกนี้ที่เสาแรกแม่ผู้รักษาประตูยังรับไว้ได้ครับ
โอ้บอลฉลับด้วยลูกนี้เนี่ยเป็นต้องบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ลูกแบบนี้ครับ
ใช่ครับถ้าฉลับเปลี่ยนทางมีโอกาสเป็นประตูได้สูงแล้วฮะ อย่างแก้ไขไม่ได้ครับหนีร้อนครับ หลุดมาด้านซ้ายครับอ้ำ แม่ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับกลางซอยนี้แพ็กเกมรับแน่นเลยทีเดียวฮะต้องตั้งกันใหม่ครับ
พยายามมองเพื่อนข้างหน้าครับแล้วเปิดมาลูกนี้เนี่ยไม่ผ่านจริงครับก็เห็นพักกันแน่นจริงครับทางด้านกลางซอยครับ ดูว่าจะเจาะยังไงครับ เปิดขึ้นมาก็เข้าทางนะกลางซอยแล้วครับโอ้โหแผนวันนี้ใช้ได้เลยครับ ผ่านมาตรงกลาง ยังไม่ดีครับเอาครับแล้วหลุดขึ้นมาสามต่อสามครับเลี้ยวไปทางขวา ตบเข้าตรงกลางมาเคนลูกนี้ โอ้โหยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับคืนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับ
แม่กลางซอยนี่ประกบเร็วเหลือเกินฮะจังหวะเกมเพรสซิ่งครับกลางซอยฮะหนีล้อนี่ทำอะไรไม่ถนัดเลยครับต้องย้อนตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้ารักครับขวางสนามออกมาครับด้านขวาครับทางด้านของเคนฮะ มองข้างในครับยังเปิดเกมไม่ได้ครับตั้งกันใหม่ฮะอยู่ที่อ้ำครับ แม่ ทะลุช่องมาตรงนี้แม่ยังตัดไว้ได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของหนีร้อนครับ ทุ่มมาตรงกลางครับเคนลงมาต่ำเอาบอลฮะ แต่ใครกระชากบอลขึ้นมาแล้วกดลูกนี้แม่ยังไม่ผ่านนะฮะ
โอ้โหเจตนาจริงๆเนี่ยจะให้ทางนั้นเจ้ารักด้วยครับ แต่บอลมันเบาไปครับเอาครับเปลี่ยนตำแหน่งแรกแล้วครับ
แม่แล้ว แม่ทั้งสองทีมปรับเกมเลยฮะส่งเจ้าต๋องครับลงมาครับหนีร้อนฮะ แบบที่แล้วยิงกระจายแล้วฮะทางด้านของเจ้าต๋องครับ
แก้เกมกันทันควันจริงๆครับ
ลง
ขอเข้าไปตรงกลางครับ โอ้โหแล้วให้ลูกนี้แรงไปครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าเลยครับ ต้องรีบเคลียร์ ยังเก็บได้ครับเจ้าเคนทางขวาตัดเปิดลูกยังไม่นะครับ แต่ชนคานโอ้โหแล้วไม่เข้าครับจังหวะกับยากาศยิงซ้ำอีกทีนึงยังไม่เข้าอีกครับโอ้โห มีโอกาสยิงเนี่ยสองสามครั้งเลยครับ
แม่ทางด้านของหนีร้อนครับส่งทางด้านของเจ้าต๋องนะฮะลงมาครับเกมนี้แบบหวือหวาเลยทีเดียวฮะยิงเมื่อสักครู่ครับชนคันสนั่นเลยฮะ เปิดมาที่สองสองแม่ยังบอกทีแล้วยังเด็ดซ้ำอีกทีก็แม่ยิงจากแถวสองฮะต้องเอาสองแถวไปเก็บเลยครับจังหวะนี้ฮะ สามดาบสองครับของทางด้านของ โจอ้ำแล้วฮะ
ครับเดี๋ยวมาบอลสำรองด้านข้างก่อนก็ได้ครับ
ลักษณะเกมแบบนี้ยังมองไม่ออกครับ ออกได้สามหน้าแล้วฮะ
เรียงเสียงตองใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
เรียงเสียงตอง
ใช่ครับอะไรมันไพ่ฮะแม่
แม่ออกสามหน้านี่รอบเป็นดัมมี่เลยนะครับ
<laughs> ตั้งแต่ขึ้นมาครับขุนเดชเปิดยาวครับให้เบิกเก็บลงตรงนี้ก็แรงเกินไปครับ แก้ไขมาสวยครับเจ้าสองฮะขวางสนามมาอยู่ที่ทางด้านของเคนครับ ลงมาทำเกมเลยครับกระชากบอลขึ้นมาเองครับแล้วลองกดลูกนี้อย่างติดทางด้านของออฟนะฮะ เป็นบอลบุกของหนีร้อนครับโดนทอพาทุ่มมาตรงกลาง เจ้าเคนเก็บบอลไว้ได้แม่เดชถึงก่อนครับเคลียร์ทิ้งออกไปเลยฮะ
ผ่านไป สิบนาทีแล้วครับยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับทั้งคู่นี่ถือว่ามีโอกาสยิงพอๆกันแล้วฮะ เกมของกลางซอยครับเปลี่ยนเร็วเร็วทีเดียวฮะการเพนซิ่งบอลครับ ถึงบอลตลอดเลยครับ ทุ่มกินแดนขึ้นมาครับแหมเจ้าเคนนี่ต้องลงมาตัดเอาบอลฮะเล่นสั้นๆกับทางด้านของอ้ำครับแตะมาด้านซ้ายครับ ยังเปิดขึ้นในไม่ได้ครับขนานเส้นมาลักใช้ตัวบางพลิกเข้าด้านในแม่จะแหวกลูกนี้ครับโดนเหนี่ยวรั้งเอาไว้นะฮะยังได้เป็นลูกฟาวครับเป็นฟรีคิกของหนีร้อนครับ
ระยะเนี่ยได้ลุ้นเลยครับ เยื้องไปฝั่งซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเท้าขวาเนี่ยได้ลุ้นเลยครับ
ใช่ครับอยู่ที่
จะเป็นทางด้านเคนเนี่ยครับ
ใช่ครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเคนภูมิภูมินะฮะปกติก็เป็นพระเอกช่องสามฮะแล้วผ่านโค้งเลยโอ้โหครับต้องทุบทิ้งเลยฮะ
โอ้โหนี่ถ้ายิงเข้านี่จะหล่อนี้เยอะ
ใช่ครับปกติก็หล่ออยู่แล้วนะฮะ เป็นนักเตะรูปหล่อแฟนสวยนะครับทางด้านของเจ้าเคนนะฮะ ยังได้ทุ่มครับทางด้านของเจ้าต๋องครับทุ่มมาท็อปจะพลิกลูกนี้ครับ ไม่ฟาวครับนะจะแหวกมาห่างสอง แม่ยังก็เชิญลงนะทางด้านของนาครับ
โอ้โห
วิ่งสู้ฟัดเลยฮะ
สู้ฟัดจริงๆครับ
ทุ่มตั้งกันใหม่ครับหนีร้อนกระโดดขึ้นมาข้างหน้ารับชิงโมงได้ก่อนแม่ยังไม่ผ่านหนุ่มครับ เล่นสั้นมาอยู่ที่นะมองข้างหน้าใช้บอลยาวครับเปิดไปที่เจ้ายาวนะฮะ ทะลุมาหนุ่มเติมสูงเปิดมาตรงกลางลูกนี้ก็ ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับของหนีร้อนครับยังไม่ได้ ออกแรงเซฟนะฮะแม่จ่ายลูกนี้ครับยังตัดไว้ได้ครับออก หาขึ้นมาเองยิงยังติดบล็อก เคนนะทั้งเกมรุกเกมรับแล้วฮะยกให้เขาแล้วครับ
ทั้งลุกทั้งรับเลยเหรอครับ
ใช่ครับปกติลุกก็ได้รับก็ได้ครับ
โอ้โห
ลูกนี้ครับตัดสินใจโหม่งเคลียร์ที่ออกหลังเลยฮะแหมถ้าไม่โหม่งลูกนี้ถึงทางด้านของ เดนิสเบิร์กแคมป์แน่นอนครับ เป็นลูกตั้งเตะมุมธงด้านซ้ายครับเป็น corner kick นะฮะอยู่ที่ลูกบอลในทางด้านของ เบิร์กครับเปิดเลียดมายังไม่ผ่านครับแล้วตัดได้ครับหนีร้อนจะสวนเลยอยู่ที่เจ้าเคน
โอ้โหนี่สวนขึ้นมาแป๊บเดียวครับขึ้นมาลุดหน้าแล้วแปรลูกนี้โอ้โหนี่ง่ายๆเลยครับ
นี่แหละฮะเป็นนักเตะรูปหล่อแฟนสวยครับทางด้านของเจ้าต่องครับลงไปนี่ก็ ก่อนหน้านี้มียิงชนคานไปแล้วครับแล้วทีได้ซ้ำดับสองไม่เหลือครับแม่ยิงก็อย่างใจเย็นเลยทีเดียวครับทางด้านของเจ้าต่องนะฮะ
ถือว่าเป็นลูกยิงที่ง่ายที่สุดในชีวิตเลยครับลูกแบบนี้ เอาให้ตรงๆเฉยๆแล้วก็แปะเข้าไปลูกนี้ขึ้นนำครับหนึ่งศูนย์แล้ว
ขึ้นนำไปแล้วครับ
ทำชิ่งหนึ่งสองไปทางด้านซ้ายครับ คนทำประตูด้วยครับ
ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของกลางซอยนะฮะ เคาะสั้นๆครับอยู่ที่ขุนเดชด้วยแหละฮะ สั้นๆมาครับออฟนะฮะอันนี้ออฟของกลางซอยครับไม่ใช่ออฟปองศักดิ์นะฮะ ไหลมาสั้นๆครับเจ้ายาวแม่ ลูกนี้ครับ ผู้ตัดสินให้เป็นทัชบอลนะฮะได้เป็นลูกทุ่มครับของกลางซอยครับ ดูที่ลูกบอลครับเป็นทางด้านของเจ้าหน้าแล้วฮะ
อันนี้ลูกสิบเก้านาฬิกา
ลูกสิบเก้านาฬิกาใช่ไหมครับลูกทุ่มนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าลูกยี่สิบนาฬิกาก็คือลูกสองทุ่มนะฮะทุ่มสองครั้งนะฮะ เนี่ยยังได้เป็น บอลของ กลางซอยครับเป็นลูก เตะมุมครับ ดูสรุปบอลไปทางด้านของหน้าแล้วฮะ
โอ้โหนี่นะดันขึ้นไปหมดครับ เปิดมาลูกนี้กระโดดโถมเข้าไปโหม่งก็เดินไม่เต็มบอลเท่าไหร่ครับ
เป็นทางด้านของหนุ่มนะครับได้สะบัดศีรษะเมื่อสักครู่นะฮะแม่เทคสูงเลยทีเดียวครับแต่ไม่ตรงกรอบครับเกือบไปแล้วฮะเกือบตีเสมอครับสำหรับกลางซอยครับ เคนเปิดยาวข้างหน้าครับเข้าไปที่ทางด้านของต๋องแม่ผู้รักษาประตูยังทุบทิ้งออกมาครับ ต๋องยังเก็บได้แม่เสียบอลให้กับออครับแทงมาตรงกลางครับหนุ่มเบิร์นมาด้านซ้ายครับอยู่ที่ขุนเดชครับ โดนลุมสองแล้วจ่ายลูกนี้ยังติดบล็อกปั๊มกันอยู่ที่ทางด้านของออฟก็ลงมาบังบอลไว้ได้ครับแม่
หนีร้อนนี่ต้องบอกเลยนักเตะนี่ฟิตจริงๆครับทุกคนเลยครับ
ใช่ครับนักเตะพลังหนุ่มนะฮะ เสียบอลให้กับเจ้ารักนะฮะ รอเพื่อนจ่ายลูกนี้ทะลุมาท็อปเปิดเข้าตรงกลางเคนพักอกแค่หนึ่งทีแล้วจังหวะดีไปเข้าช้าครับ ทางด้านของคุณเดชได้ถึงบอลก่อนครับแต่ลูกสาวเขาเล่นเร็วขึ้นมาครับยาวตลบต่อมาที่ณเบิ้ลมาจังหวะเดียวนะยังเก็บได้ครับ จ่ายลูกนี้ยังติดนะฮะ เดี๋ยวจะเสียเลยครับนี้รอด้านซ้ายครับทางด้านของเจ้าตองดีดมาตรงกลางเคน ล็อกมาหนึ่งจังหวะแพ้ลูกนี้ยังสกัดทิ้งออกหลังออกข้างไปได้ครับแม่ ได้เป็นบอลทุ่มนะฮะอยู่ที่ทางด้านของเจ้าท็อปครับทุ่มเร็วมาครับเจ้าตองขึ้นมาที่ท็อปมองด้านในครับ ชิปมาเสาสองแม่ทางด้านของลักได้แปรลูกนี้ไม่เต็มเท้าแล้วเคลียร์มาได้ข้างหน้าแม่ต้องเคลียร์ทิ้งครับ โอ้โหครับหนีร้อนนะฮะ เกือบได้ยิงครับเมื่อสักครู่ฮะ ทุ่มเร็วขึ้นมาเลยฮะหนีร้อนครับ เจ้าอ่ำพามาหลบสวยครับอ่ำกระชากขึ้นมาเองครับรอเพื่อนเติม ขึ้นเกมไม่ได้ครับตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เคน เปิดยัดมาให้เจ้าต๋องลูกนี้แม่แต่บอลลงยังล้อหลังครับต๋องใช้ตัวบัง ถึงเส้นหลังคืนมาท็อปทางด้านของหนุ่มครับ บังบอลอยู่ฮะ ปั๊มกับท็อป แม่เป็นบอลของหนีร้อนครับลัก ยังคุกกิ๊กคุกกิ๊กอยู่ครับจังหวะสุดท้ายก็ เล่นเร็วเลยฮะเป็นลูกฟาวล์ครับของกลางซอยครับมาที่เบอร์ครับ ด้านขวาครับทางด้านของเจ้ายาวศูนย์หน้าตัวเป้านะฮะจ่ายย้อนหลังแล้วเสียบอลมาที่เคน ปั๊มลูกนี้เคนยังเก็บได้ครับไหลมาท็อปข้างหน้ามีสองคนท็อปเปิดมาลูกนี้โอ้โหดักทางแล้วเสียครับผู้รักษาประตูของ
โอ้โหไม่รู้
กลางซอยครับ
น้ำใจจะงามอะไรขนาดนั้นครับ
ยังกระทันเลยเลยฮะลูกนี้ครับ ไม่ยิงเองครับทางด้านของเจ้าท็อปแต่มาเคนล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ยังติดบล็อกครับ จะสวนเร็วขึ้นมาข้างหน้ามีเบอร์คนเดียวครับดึงบอลรอเพื่อน ไหลมาที่เจ้ายาวคืนตั้งกันใหม่ ปั๊มกันจังหวะนี้เคน ได้บอลกระชากมาคนเดียวแต่โดนสกิดลูกนี้ครับยังให้เล่นได้ครับ อยู่ที่ตองฮะ ไหลมาเคนแต่งเข้าใน ยัดมาลูกนี้ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับโอ้โหฮะจังหวะสุดท้ายของหนีร้อนครับยังทำไม่ได้ครับตองเก็บได้ดีดมาลูกนี้ไม่แม่นนะฮะ จะสวนเร็วขึ้นมาครับกลางซอยเบอร์โยกหลอกดีดส้นมาเด็ดแต่งเข้าด้านในครับ ไหลมาครับหนุ่มตั้งเป้าไว้ยิงไกลยังฉลับแม่ยังติดบล็อกนะฮะ
ทางสนามนักการเปลี่ยนตัวครับ มีโอกาสได้ลุ้นตามตีเสมอแล้วครับลูกนี้ เปิดไปตรงกลางลูกนี้ก็โหลึกเข้ามือผู้เสาตู้เลยครับ
เล่นเร็วมาเลยครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเคนครับ
โอ้แล้วเล่นเร็วมาขึ้นมานี่สองสามคนเลยครับมาที่เคนทางด้านขวาลองเข้าตรงกลางโอ้โหตัดสินใจเปิดอีกแล้วครับเคน
เปิดลูกนี้ก็ไม่แม่นครับทางด้านของเคนนะฮะ สกอร์ยังไม่ขาดครับ ช่วง ในนาทีสุดท้ายครับยังไม่ลงทดเจ็บครับเป็นครึ่งเวลาแรกนะฮะ เคนหลุดมากระดกมาเสาสองยังมงทิ้งไปได้ครับ
โอ้แรงเยอะจริงๆนะเคน
ลูกนี้ก็เป็นลูก สิบเก้านาฬิกานะครับ
ลูกทุ่มอีกแล้วนะครับ ทุ่มกันสั้นๆลูกนี้ยังเกี่ยวไปไม่ได้ครับเคน เดี๋ยวโดนตัดขึ้นมาเบอร์เคลียร์ไปทางด้านซ้ายครับ แทงทะลุขึ้นมาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบอีกแล้วครับแม่น้ำหนักเบาครับ
ลูกจ่ายมาสักครู่ครับของคุณเดชนะฮะต้องเรียกรถพยาบาลรถพยาบาลเลยนะฮะ แทงทะลุนะครับ
ทะลุหัวใจครับ แล้ว
แล้วผู้ตัดสินครับ